ซีรีส์ไรเดอร์ที่เราเกลียดที่สุด
โอ้โหเกลียดเลยเหรอ่ะ
ว่าง่ายคือไม่ชอบแล้วกัน
โอ้โห
และนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น
ครับผม
หลายคนพี่โอ้โหมึงก็เกลียดนู่นเกลียดนี่เกลียดไปเรื่อยเลยมึงอ่ะมันก็มีเรื่องที่ผมอ่ะไม่ชอบบ้าง
อ่าใช่
และก็เรื่องที่ชอบบ้างอาจจะพูดอะไรมันเยอะแยะมากมาย
ครับ เอ้ยยังไงฮะ
เราเริ่มต้นจากเรื่องแรกเลยก็คือเรื่อง จี โอ
โอ้โห
คือเราเกลียดมากเพราะอะไรฮะคุณแจนะเรื่องนี้
ใช่ ดีแต่ว่าให้เอาบารมีรุ่นพี่เนี่ยมาใช้
แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยรุ่นพี่ก็โผล่มาไง
เอาทำไมอ่ะ
หลายคนก็พูดว่ารุ่นพี่ก็โผล่มาไม่เหมือนดีเคที่แบบว่าแสดงแข็งบ้างเอาใครไม่รู้มาแสดงเป็นไรเดอร์ตัวนั้นตัวนี้
เคียวคีเนี่ยแปลงร่างเป็นฮิบิกิมึงชอบใช่ไหมเนี่ย
เอาก็ได้ไม่มีปัญหา
ฮะเขาต้องเอาอาซึมุมาดิถ้าเกิดเขาจะเอามา
<laughs> ก็พระราชาไง
อ่าครับผม
ก็คอนเซปต์ของเรื่องก็คือพระราชา
การเป็นพระราชาของเขาเนี่ยผมไม่รู้สึกถึงจิตวิญญาณและเส้นเรื่องของเขาเนี่ยมันไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ไง
เอาก็เส้นเรื่องเขาเดิมเรื่อยๆไงเขาต้องการตามหาไรวอตไม่เหมือนดีเคนะ
ไม่เหมือนดีเคด
อ๋อดีเคมันตื่นเต้นกว่า
ดีเคดอย่างน้อยคือเอามาย้ำก็คือมาย้ำเต็มตีนไปเลย
คืออย่างน้อยอ่ะคือไรเดอร์ในช่วงแรกของ จี โอ เนี่ยตอนแรกๆไรเดอร์มันจะไม่ค่อยแปลงร่างนะไอ้พวกรุ่นพี่ไฟนี่เอามาแบบแสดงเฉยๆแต่ไม่ได้แปลงร่าง
อ่าครับ ใช่ ใช่ฮะ ครับ
มีหน้าที่แค่เอาไรวอตเนี่ยมาส่งให้กับ จี โอถ้าเกิดว่าช่วงหลังก็น่าจะเป็นยุคอากิโตะป่ะที่มีการแปลงร่าง
ครับ อ่าครับใช่ ครับผม
ซึ่งคุณใจไม่ชอบแล้วก็พระเอกนี่มันใส่ซื่อบริสุทธิ์เกินไป
อ่าใช่ฮะ
มันไม่เหมาะสมกับเป็นพระราชา
ครับผม
วันๆเนี่ยเอาแต่บ้าคลั่งพูดถึงพระราชา
ครับผม
มันต้องเป็นรุ่นใหญ่แล้วมาเล่นแบบนี้
ใช่ ผมว่าเขาเนี่ยได้คอนเซปต์ก็เหมือนกับจะก๊อปดีเคทมานั่นแหละแต่ว่าแค่อยากจะเอารุ่นพี่ตัวจริงๆเนี่ยมาโผล่ในเรื่องแค่นั้นเองแต่มันทำให้คนนี่อาจจะงงได้ว่าเอ้ยไอ้โลกที่ไรเดอร์รุ่นพี่เนี่ย
เออ เออ เออ
มันเป็นโลกจริงโลกคู่ขนานหรือโลกอะไรกันแน่วะอะไรเงี้ย
เออเอาแล้วมันมั่วซั่วไม่ได้เหรอดีเคก็มั่วซั่วได้
ดีเคทมันรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่โลกจริง
เอาเลย
มันจะทำปู้ยี่ปู้ยำยังไงก็ได้
เป็นโลกคู่ขนานไงก็เหมือนเบสที่โผล่มาเนี่ยเบสเขาต้องการสู้กับฮาจิเมะถึงเวลาแล้วฮาจิเมะ
โอ้โห ครับ อ่ะ แล้วทีนี้คนก็มโนไว้ว่าเนี่ยตอนจบที่แท้จริงต่อจากซีรีส์เบสเนี่ยอ้าว
โอเค
สรุปมึงจะเอาไงกันแน่ เออใช่ไหม
อ๋อมันทำให้คนมโนไปเอง
ครับผมใช่
ว่าตอนจบซีรีส์ต้องเป็นแบบนี้หรือเปล่า
เออครับผม
หรือว่ายังไงก็ตามแต่คืองงๆมั่วซั่วหมด
อ่าครับผม
ก็เลยคุณแจ๊คก็เลยไม่ชอบ
อ่าแน่นอนฮะ
อ่าต่อมาที่เราจะพูดถึงก็คือตัวของซีโร่วัน
อ่ายังไงฮะ
ซีโร่วันเนี่ยตอนแรกๆก็พอดูได้นะแต่ว่าผมติดอยู่อย่างหนึ่ง
เออทำไมอ่ะ โอ้อะไรฮะ
ติดอยู่ที่พระเอก
อ่าทำไม
พระเอกแม่งเล่นมุกเดิมๆซ้ำๆซาก
เฮ้ยซีโร่วันเขาก็บอกกันลึกเลยว่านี่สนุก
ๆสนุกเหรอ
เออมึงอะไรเนี่ย
ผมก็เห็นหลายต่อหลายคนเลยบอกว่าเฮ้ยซีโร่วันมันสนุกเลยพี่
ใช่
สนุกอย่างนั้นสนุกอย่างนี้แต่ว่าผมพอมาดูจริงเนี่ยมันเหมือนกับการให้ความหวังของผมไงคือผมเนี่ยได้ความหวังมาแล้วก็เฮ้ยมันต้องสนุกแน่แต่ว่าพอผมดูไปเรื่อยๆเนี่ยก็เฉยๆ
ครับผม เอาเหรออ๋อ ครับ อ๋อนะฮะ
ยิ่งดูยิ่งเฉยและพอถึงช่วงเทาเซอร์เนี่ยกูกูไปเลยไม่เอาเลย
โอ้โห ไม่เอาเลยอ่ะทำไมอ่ะ
มันน่าเบื่อมันวกวนซ้ำซาก
อ๋อนะฮะ
มันแข่งเกมถ้าเกิดแข่งเกมแบบบิ้วอะได้อยู่นะแต่ว่าถ้าเกิดแข่งเกมแบบว่าเอาฮิมาเกียเนี่ยมาแข่งกันแล้วก็แพ้แล้วไม่เอาแล้วเอาใหม่ฝั่งฉันโกงเอาใหม่ไอ้เหี้ยที่ผ่านมาแม่งกูดูตั้งนาน
อ๋อละ อ่าครับผม เออ อ๋อแล้วมันก็เอาใหม่แบบนี้ไปหลายๆตอน
ใช่แล้วหลังๆนี่ก็คือเอา
อ๋อนะฮะ
item ให้กับพระเอกฉีกอาร์ให้กับพระเอก
อ่า ครับผม
ให้พระเอกได้ร่างตัวร้ายเพื่อมากระทืบตัวเอง
ครับ
มันบ้าคลั่งมันควบคุมไม่ได้แล้วไอ้บ้าคลั่งทำไงรู้ป่ะก็กระทืบมันนี่แหละ
อ่าครับผม เออ อ๋อครับผม
เออก็เลยเรื่องปูยี่ปูยำมากและในช่วงหลังๆเนี่ยโฮโรบิไม่รู้เป็นอะไร
อ่าครับผม เออยังไงฮะ ครับผม
การกลับมาของโฮโรบิในท้ายผมนี่งงงวยมาก
เอาทำไมอ่ะ
หลังจากที่อาร์คเนี่ยตายไปแล้วที่จริงไม่ใช่ประสงค์ของอาร์คเนี่ยอาร์คก็ตายไปแล้วน่าจะจบตั้งแต่อาร์คแล้วแต่ว่าอยู่ดีเขาก็ไม่รู้เป็นบ้าเป็นบออะไร
ครับ อ่า ผม เออครับ อะไรของคุณมอสละ
อยากจะกำจัดมนุษย์เพราะมนุษย์นี่มันเป็นตัวมหันตภัยต่อฮิวแมนเกียร์
อ๋อ
ทั้งที่ลูกเขาก็เตือนเลยว่าเนี่ยอย่าไปยุ่งกับมนุษย์เลยอยู่กับมนุษย์อยู่อย่างสันติสุขเถอะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เป็นบ้าเป็นบออะไรไม่รู้ไปยิงอีสูอ่ะ
เออครับ เออ
จนตายแล้วก็พระเอกก็แค้นก็กลายเป็นอาร์ควัน
เออ
มาต่อสู้แล้วก็มาฆ่าไอตัวของลูกมันทำให้มันแค้นอีก
อ๋อ
อย่าเรียกว่าฆ่าเขาเรียกว่าลูกมันโดนลูกหลง
ใช่เขาอุตส่าห์มากันให้พ่อ
อันนี้ลูกเนี่ย แต่หน้าตาทรงเดียวกับพ่อเลย
เออ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ยืมพลังของอาร์คเนี่ยมาต่อสู้กัน
ครับผม
เนื้อเรื่องแบบจิ๊บจอยมากคือเนื้อเรื่องแค่โฮโรบิที่มันงี่เง่าอ่ะตอนจบอ่ะ
หรือเขาอาจจะแค่แบบไม่รู้จะทำยังไงไงเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนแผนไงคุณหมอตอนตอนนั้นมันโควิดด้วยไง
เออ ผมเข้าใจแต่ว่าอาร์คเนี่ยมันง่ายไปหน่อยหรือเปล่าอาร์คอ่ะซึ่ง last boss เนี่ยเอาจริงนะให้เป็นอาร์คเหมือนเดิมก็ได้หรือว่าอาร์คจะกลับมาเป็นร่างใหม่ก็ได้
เออ อ๋อครับครับนะ เออ อ๋อครับผม
แต่ว่าเขาก็พลิกบทบาทให้พระเอกเป็นอาร์ควันว่ะ
อ๋อครับผม
แล้วก็ให้โรบิเนี่ยเป็นตัวร้าย
อ่าครับผม
ที่ไม่รู้ร้ายจริงหรือเปล่าเหมือนคนนั่งสงสารแล้วก็นั่งสื่อสะอื้นแล้วก็อยากจะต่อสู้
เออ ครับผม ใช่ฮะ
ทำเพื่อเผ่าพันธุ์ตัวเองทั้งที่มนุษย์เป็นคนสร้างมา
อ๋อ เออ
ตัวต่อมาที่เราจะพูดถึงก็คือตัวของ KAMENRIDER ฮิบิกิ
เออทำไมคุณมอส
ฮิบิกิเนี่ยหลายคนบอกว่าพี่มันก็ดูดีนะเข้าป่าเข้าเขาหาสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ย
มันดูดียังไงอ่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะมองเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเฮ้ยเนื้อเรื่องแม่งน่าเบื่อมากมัน
มันไม่มีความเร้าใจดีกว่า
มันยืดเยื้อมันนานมากกว่าไรเดอร์เนี่ยจะโผล่มาแล้วก็สัตว์ประหลาดกว่าจะโผล่มาแล้วสัตว์ประหลาดไม่ได้โผล่มาในเมืองนะโผล่มาในป่า
ครับ อ่าครับผม อ่ะผมไง โอ้
แล้วในป่าเนี่ยโอ้โหกว่าจะเจอสัตว์ประหลาดนะสัตว์ประหลาดต้องแบบฮิฮิฮิแล้วมาเงี้ยไม่มีมิติเลยสัตว์ประหลาดแม่งมาคลุ้มคลั่งทุกตัวเลยยกเว้นไอ้สองผัวเมียเนี่ยอาจจะมีการพูดคุยกันบ้างแต่ที่เหลือแม่งพูดไม่ได้เลยแล้วก็จะมีตัวใหญ่ตัวใหญ่และเป้าใหญ่อะ
อ๋อ เออครับผม อ่านะฮะ อ่าใช่ฮะ เออครับ เออ ได้แค่ตัวใหญ่อย่างเดียวเออแค่นั้นแหละ
ตัวใหญ่อย่างเดียวแล้วก็มีคนแพ้ด้วยไม่รู้แพ้ได้ยังไงขนาดเป้าใหญ่ขนาดนั้นแล้วก็ฮิบิกิเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการดำเนินเรื่องระหว่างฮิบิกิกับอาซึมุว่าสองคนนี้เนี่ยดำเนินชีวิตยังไง
อ่า เออครับ มันเป็นเหมือนการใช้ชีวิตของบุคคลผู้ใหญ่กับบุคคลเด็กมากกว่า
ซึ่งถ้าเกิดว่าใครดูไรเดอร์ที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ไรเดอร์จะสู้กันแบบฟาดฟันกันอย่างเมามันปีศาจก็เฮ้ยมีความแค้นว่ากูพูดได้แต่ว่านี่คือฮิบิกิคือคนละเรื่องกันเลย
ใช่ครับคุณมอส ครับ โอ้ยังไงฮะ
ก็คือแบบพลิกบทจากหน้าตีนเป็นหลังมือเลย
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ น่า
หลังมือเป็นมันหน้าตีน
รัก เออ
เออจากหน้ามือเป็นหลังตีนเออสู้ในป่าไม่พอนะ
เออ เออยังไงฮะ
แล้วสู้เนี่ยคล้ายๆกับปีศาจเลยฮิบิกิเนี่ยสามารถอ้าปากและพ่นไฟออกมาได้
อู้น่ากลัวจังไง
ไรเดอร์เนี่ยหน้าตาประหลาดแล้วยังทำพฤติกรรมประหลาดอีกเขาไม่ได้ใช้ไรเดอร์คิกนะเขาใช้ไม้กลองในการตี
เออ เออทำไมฮะ อ๋อหรือว่าคนที่ติดอีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่มีท่าไรเดอร์คิกไงคุณมอส
เออ เออก็คือใช้ไม้กอง
มันเหมือนมันขาดเสน่ห์ของ KAMENRIDER ไปเลยคนยุคนั้นนะนะ
ก็คือวันๆเนี่ยมันไม่ได้แบบเล่นมุกแบบไรเดอร์ทั่วไปนะวันๆเนี่ยคือนั่งฝึกวิชาเดียวเลย
อ่าครับ โอ้จริงเหรอเนี่ย
คือการฝึกฝนร่างกาย
อ๋อครับผม
แล้วก็ item ตัวเองเนี่ยไปหาสัตว์ประหลาดมีแค่นี้เลย
ครับ อ๋อนะฮะ
แล้วก็อยู่ในองค์กรตัวเองที่อยู่เป็นร้านอาหารน่ะแล้วก็นั่งพูดคุยกัน
นะครับ อ่า
เหมือนกับผู้ใหญ่พูดคุยกันมากกว่าไม่เหมาะสำหรับเด็กคือถ้าเกิดว่าเด็กๆดูจบเบสมาเนี่ยแล้วมาเจอฮิบิกิเนี่ยคือคนละโยกคนละเรื่องกันเลย
อ๋อครับ อืม มันคนละโทนกันเลยอ่ะ
คนละโทนหนังกันเลยซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่สำหรับคนที่ไปดูแต่ว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยพี่มันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นถ้าเกิดฮิบิกิไม่ใช่ไรเดอร์มันไม่แย่นะ
อ๋อนะฮะ อ่า เออครับผม
มันเป็นหนังเกี่ยวกับชีวิตได้เรื่องนึงเลยเหมือนกับเราดูการเติบโตของอาซุมุซึ่งผมก็บอกหลายรอบแล้วว่าฮิบิกิไม่ได้แย่นะแต่ว่ามันไม่สมควรเป็นไรเดอร์
เออใช่ฮะ อ่าครับ เออครับผม
มันสมควรเป็นหนังเฮ้ยพ่อสอนลูกหรือว่าผู้ใหญ่สอนเด็กอะไรแบบนี้ให้เด็กดำเนินชีวิตหรือเลือกทางเดินของตัวเอง
อ๋อนะฮะ อ๋อครับผม โอ้ครับ
สังเกตเลยว่าตอนจบเนี่ยอาซุมุเนี่ยก็จะมีทางเลือกอยู่สองทางเป็นหมอบ้าแล้วก็เป็นไรเดอร์
อ่ายังไง ครับผม
นะครับคือซึ่งเขาไม่เอาไรเดอร์ไงเขาไปเป็นหมอแทนส่วนเพื่อนเขาเนี่ยเป็นไรเดอร์เออก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่ไม่เหมาะกับเป็นไรเดอร์
อ่าฮะ โอ้โห อ๋อครับผม ก็ อ๋อครับผม
นะครับเพราะการต่อสู้ในเรื่องฮิบิกิเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
เออครับ
และปีศาจที่ออกมาเนี่ยมิติน้อยมาก
ใช่ไง
ไอ้สองผัวเมียเนี่ยตายเสร็จปุ๊บแม่งมีอีกสองผัวเมียโผล่มาอีกตัวอีก
อ๋อนะฮะ
เออเหมือนกับแม่งไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นน่ะ
ใช่ครับผม
และขนาดตอนจบนะก็ยังมีอีกสองตัวอีก
เอออะไรกันเนี่ย
ซึ่งปีศาจแม่งไม่มีมิติเลยให้เราดูนักแสดงคนเนี้ยก็ยังว่าว่านักแสดงคนนี้เนี่ยคล้ายๆกับขวัญใจแม่บ้านอะไรเงี้ยเขาก็เลยโผล่มาให้ดึงดูดมากกว่าค่าตัวก็เลยสูงก็เลยให้มาเล่นบทคนนี่แหละ
เออครับ อ่าครับ ครับ ครับผม อ่า
เยอะๆหน่อย
เออนะฮะ
<laughs> พอแล้วกลับคืนร่างเนี่ยแก้ผ้า
เอ้ามันเผาไหม้ไปแล้ว เสื้อมันไหม้ตั้งแต่ตอนแปลงร่างแล้วเออ
<laughs> แต่สมจริงมาก
เออครับผม
นะครับอ้าวต่อมาที่เราจะพูดถึงก็คือตัวของ KAMENRIDER วิสาจเรื่องนี้หลายคนบอกพี่
เออยังไงฮะ
มันก็ไม่ได้แย่นะแต่สำหรับส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าเนื้อเรื่องมันชวนหลับมาก
ครับผม อ๋อ
มันมีดีแค่แบบท่วงท่าที่สวยงามแต่วิสาจผมยอมรับเลยว่าการต่อสู้เขาเนี่ยดูสง่างามดูสวยงามมากแอคชั่นดีเพราะว่าการตีลังกาของแกเนี่ยมันสวยนะสะบัดกับผ้าคลุมตัวเองเนี่ย
ครับ อ่าครับผม อ่าครับ ครับผม
ผมชอบอันนี้ผมบอกเลยว่าผมชอบมากแต่ว่าที่ผมไม่ชอบก็คือว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันเบามากๆแล้วตัวร้ายเนี่ยถ้าเกิดว่าคนดูถึงตอนจบนะ
อ๋อนะฮะ ครับผม อ๋อ เออ
โอ้แค่นี้เหรอวะ <laughs> ไอตัวร้ายอย่างเดดแมนอะ
เออครับผม
ที่มันโผล่มาต้นเรื่องที่มันโผล่มาสั่งอะไอสัตว์จอมเวทสีขาวไอ้เนี่ยเพื่ออะไร
เออ อ่าใช่ ครับ อ่า
เหมือนตอนจบไปหาเนี่ยเอ๊ะนึกว่ามันต้องเก่งนะเพราะมันสามารถควบคุมพลังของวิสา
เออครับ
Infinity Style ได้อะ
อ่าครับผม
มันต้องเก่งมากแน่นอนแต่ว่าไอ้ห่าเอ้ย
ครับผม เอออะไรฮะ
อยากจะช่วยลูก
ใช่
<laughs> กลายเป็นเรื่องดราม่าระหว่างครอบครัวซะงั้น
ครับผม
และโคโยมิอย่าคิดว่าออกเยอะนะ
เออทำไมฮะ
โอ้โหเนื้อเรื่องเบาบางมากช่วงแรกไม่ได้เกี่ยวอะไรโคโยมิเลย
ครับ เออ
ส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับสืบคดีบ้างแต่ว่าหนังแนววิสาไม่ค่อยเกี่ยวกับการสืบคดีเท่าไหร่อ่ะ
อืม อ๋อนะฮะ
คุณจะต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่ดับเบิลนะเพราะดับเบิลมันเป็นนักสืบเหมือนได้ในตำรวจมันได้แต่นี่อะไรคนธรรมดา
เออเออ ใช่ครับผมเออ
คนธรรมดาที่เฮ้ยคนมันตกอยู่ในความมืดแล้ว
อ๋อ
เราต้องมาช่วยเราต้องเอาเวทมนต์เข้าไปช่วย
เขาก็จะให้รู้ไงว่าคนที่โดนเนี่ยเขามีปูมหลังยังไงไงเออ
เออทำให้พระเอกนี่แม่งดูหล่อมากเลยตอนเข้าไปในโลกอะไรเงี้ย
อ๋อครับผม เออครับผม
คือช่วยพอนะคือต้องเข้าไปในสมองเพื่อไปต่อสู้กับมังกรข้างในจิตใจด้วย
อ่าครับผม
แล้วตอนจบเนี่ยเหมือนตอนเหลือเยอะนะเอาดิเคนมาอีกแล้วก็รวมไรเดอร์เอามารวมกันแล้วก็
โอ้โห
act โชว์กันนั้น
เออ ไม่รู้จะมีเพิ่มทำไม
มันเปิดตัวไก่มูไงผมไม่รู้ไก่มูยังสร้างไม่ทันหรือยังไงต้องบอกก่อนเลยว่าส่วนตัวนะ
อ่า อ่ะ ครับผม
อันนี้ถ้าเกิดว่าคนดูพี่มันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นใช่แต่ว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเรื่องอื่นทำไมผมไม่ว่าโฟเซ่บ้างอะ
อืม เออ
แต่โฟเซ่เอาจริงนะไม่เกี่ยวกับโรงเรียนมันก็คือนักเรียนอะคุณต้องเข้าใจไอ้พวกนี้มันอาจจะเป็นแก๊งชมรมที่แบบว่าสืบคดีในโรงเรียนที่มันแปลกประหลาด
อ่าครับผม เออครับผม ครับ
และตัวร้ายคือผอ.ก็คือมันอยู่ในโรงเรียนเออมันอาจจะสมเหตุสมผลหน่อย
อ่าครับ อ่อน
แต่ยึดของโรงเรียนแต่ที่เคยเป็นผอ.เขาทดลองทวิตเอ
เออใช่ ใช่เขาเพื่อเขาจะได้ดึงพลังราศี
อ อ่า
เป็นพระเจ้า
อ่า
เออตัวร้ายมันมีจุดมุ่งหมายไง
ไม่อย่างน้อยเนี่ยผมก็ได้เห็นนักเรียนใต้กระโปรง
อ๋อเพราะว่าใส่กระโปรงสั้นทุกคนนะฮะ
คือต้องการสื่อได้อ้าว
เออครับ
เรื่องสุดท้าย
ครับ
นะครับที่คิดว่าค่อนข้างที่จะแย่พอสมควรคือเรื่องของรีไวรีไวในช่วงแรกๆเนี่ยก็ถือว่า dark พอสมควร
เปิดมาช่วงแรกที่ผมดูนะมันน่าสนใจทำไมพอไปเรื่อยๆเรื่องมันเละเทะเลยคุณน็อต
ผมต้องบอกกันว่าช่วงแรกเนี่ยมันมันเปิดมาได้น่าสนใจว่ามีแก๊งตัวร้ายนะ
ครับ ครับใช่ฮะ
แล้วก็มีองค์กรที่ต่อสู้กับแก๊งตัวร้ายนะ
ใช่ครับผม
องค์แรกๆเนี่ยก็คือการต่อสู้ระหว่างตัวร้ายกับฝั่งองค์กรน่ะ
อ่าครับผม
สู้กันแล้วก็มีพระเอกอ่ะที่ใช้เข็มขัดได้ไรเดอร์ได้
อ่าครับใช่ฮะ
แล้วก็ต่อสู้กันไปกันมาจบองค์แรกเท่านั้นแหละไอ้เหี้ยองค์ต่อไปแม่งไอ้เหี้ยเละเทะเลย
สถุนเลยเหรอ
มันออกแนวแบบว่ามันดึงดราม่าหลายอย่างแล้วก็ไอ้ไดจิเนี่ยเข้าด้านมืดไอ้สัตว์กี่รอบคือตอนแรกก็คุมคางเงโร่ได้นะ
อ๋อครับผม เออครับยังไงฮะ
หลังๆนี่ไม่ได้แล้ว
โอ้
เป็นอีก
โอ้โห
แล้วก็หลังๆนี่ไม่ได้แล้วเจอพระเอกไปฆ่าแฟนเขาอีกเป็นอีก
ก็คือจุดเสียจุดหนักๆราวของไดจีคือมันไปไม่ได้เลย
เออ แล้วก็ตัวของไอ้ซากุระเนี่ยกับอากิเรล่าเนี่ยดราม่ากันตลอด
เออยังไงฮะ อ๋อ
คือเจอหน้ากันไม่ได้แล้วฉันต้องสู้กับเธอฉันต้องชนะเธอให้ได้
เออ อ๋อ อ๋อ
ไม่รู้สู้เพื่ออะไรสุดท้ายก็เออโอเคเราเป็นเพื่อนกันนะ
เออ อ๋อ
แล้วก็มาอยู่องค์กรใต้ดินน่ะพ่อของจอร์จอ่ะ
อ๋อครับผม
ทั้งที่พ่อก็อยู่นะแต่จอร์จไม่คุยกับพ่อ
เออ
พอพ่อตายปุ๊บจอร์จคิดถึงพ่อ
อ่ายังไงอะ
ทุกคนเป็นความผิดเพราะพวกแกหมด
เอ้า ไอ้เหี้ยเนี่ยอะไรเนี่ย
แล้วบอกพ่อแม่ไม่รักฉัน
อ้าวจอร์จเป็นบ้าไปเลย
นายท่านกรีฟใช่ไหม
เออครับ
ไอ้สัตว์ประหลาดลูกกีอ่ะ
เออ
ที่โผล่มาเนี่ยตอนแรกเหมือนจะดูเก่งนะ
ครับยังไงฮะ
ไอสัตว์พูดไม่ได้เลยแล้วก็โดนสามพี่น้องนะอันนี้ผมขอ spoil หน่อยโดนสามพี่น้องเล่นงานทีเดียวอ่ะตายว่ะ
อ่าครับยังไงฮะ ไปเลย
ไปเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ท่านกีฟเลยนะ
แล้วก็จบตอนเกือบท้ายนะแต่ว่าไม่ท้ายที่สุดว่ะเพราะว่าตอนมันเหลือเยอะมากเขาเรียก
ครับ โอ้โห ครับ
last boss ตอนเหลือต้องมาแล้ว
อ่ายังไง
อย่างจอร์จ
โอ้โห
ขนาดจอร์จเนี่ยเป็น last boss นะยังไม่พอว่ะ
เออทำไม
ให้ตัวของอิกิเนี่ย
เออ
ความจำเสื่อม
อ้าว
ให้มันลากยาวอีก
โอ้โห แล้วต้องมาสู้กับไว้อีก เพื่อเอาความทรงจำกลับคืนมาโอ้โห
คือเขาจะสื่อว่าเนี่ยเราอาจจะคิดถึงไว้
อ่า
ไว้เนี่ยมันอยู่กับทุกคนมานานแต่ว่าผมไม่คิดถึงเลยเดี๋ยวมูวี่มันก็กลับมานั่นก็กลับมาจริงๆองค์หนึ่งโอเคองค์หนึ่งมันเหมือนกับการต่อสู้เอามีการเฮ้ยใครเป็นสายลับขององค์กรแล้ววะ
ครับ เออ อ่า อ่า เอออ๋อนะฮะ
มันจะมีการสงสัยตลอดเลยว่าเฮ้ยใครเป็นสายลับวะ
อ่าครับ
องค์สองมันเริ่มมีดึงดราม่าดึงความงี่เง่าของตัวแต่ละตัวละครมามันเหมือนกับท่าดีทีเหลวตอนแรกเนี่ยดีผมไม่รู้กาบุจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะ
อ่า เออ เออครับผม อ่าอ่า
อันนี้แรกๆดีแต่ว่าหลังๆเนี่ยมันมันเหลวมันเหลวป่นปี้มาก
เออ
หลายคนบอกพี่ไม่เอาโค้ดมาบ้างอะ
เออทำไมอ่ะคุณวัด
โค้ดตอนแรกสนุกนะและตอนหลังๆเนี่ยเอาจริงนะเราก็ได้รู้เลยว่าลาดบอสเนี่ยมันคือพี่ชายของเนโคมมันต้องเก่งแน่นอนเพราะมันวางแผนแต่ละอย่างแล้วมันแม่งจัดการพ่อจัดการพี่สาวเงี้ย
อืมครับผม
มันต้องชั่วช้าแน่นอน
อืม
ถึงเรื่องต่างๆนามันจะเฉลยทีนิดทีหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังลุ้นไปถึงตอนจบแต่ว่าอันนี้เนี่ยแต่ละเรื่องที่ผมยกมาเนี่ยอย่างเช่นอาร์คตายปุ๊บ
เออครับผม ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยท่านกรีฟตายปุ๊บ
เออ เหลวเป๋วเลย
เหลวเป๋ว
เออ
จีโอเงี้ยผมว่าดูเนี่ยจีโอที่ผมดูต่อผมนึกว่าไอ้ตาแก่ที่ซ่อมนาฬิกาเป็นโอมาจีโอ
อ๋อก็ไม่ใช่ก็พระเอกก็เป็นโอวาจิโออยู่ดีไง
ผมนึกว่ามันจะพลิกแบบนี้
อ๋อ
นะครับส่วนวิสานี่ก็จากราดบอลนะที่เหมือนจะเป็นราดบอลที่สั่งปีศาจนะไอสัตว์คือจอมเวทสีขาวที่เป็นพ่อโคโยมิ
ครับ ใช่คืนชีพลูกแล้วแล้วก็หาทำเรื่องงี่เง่าอ่ะ สุดท้ายอะตายโง่
แล้วก็โดนเกมลินเป็นราดบอล
ๆใช่ ไอ้เหี้ยจอมเวทสีขาวเนี่ยดูเก่งมากนะ
เออ
ไอ้เหี้ยโดนเกมลินฆ่า
ก็โอเค
โง่มาก
คือง่ายมากเอาตามนี้แล้วกัน
เออนี่ ครับผม
อ่ะคุณจะมีอะไรเสริมไหมฮะ
ก็ไม่มีฮะหลายคนน่าจะแบบมีเรื่องราวที่ไม่ชอบไม่เหมือนกันไงแต่ละคนแต่ละความคิดทุกคนเนี่ยไม่ชอบเรื่องไหนบ้าง
อ่า อ่า อ่า
เอามาคุยกันห้าเรื่องของคุณเนี่ยมีอะไรบ้างจะดูซิว่าทุกคนเนี่ยคิดเห็นไปทางไหนอ่าวันนี้เราก็ยังมีเสื้อเหมือนเช่นเคยคุณมอนฮะ
อืม อ่าเสื้ออยู่ไหนอ่ะอ่าเสื้อเหมือนเดิมนะครับเสื้อหนังแมวตัวสามร้อยบาทส่งฟรีกันไปผมบอกเลยว่าเนื้อผ้าละเอียดมาก
ครับผม โอ้ละเอียดเลยอ่ะ
ละเอียดจริงๆอันนี้ผมไม่ได้ตอแหลนะเนื้อผ้าละเอียดมากเขียนคำว่าหนังแมวเนี่ยสวยสดงดงามมาก
อืม ครับผม
แล้วก็ตัวต่อมานี่ผมอยากนำเสนอหน่อยนะราคาอาจจะแพงมาหน่อยแต่ว่าได้ความ limited ได้ความที่มันมีน้อย
อ่าครับผม
หนังหมีแล้วเอ็กตรงมอม้าแบบนี้ราคาสี่ร้อยบาททุกตัวที่เราพูดถึงส่งฟรีหมด
เออ ใช่ อ่าครับผม
อ่ะต้องบอกกันตามนี้หลายคนมาตกใจพี่มันส่งฟรีหรือเปล่าส่งไม่ฟรีแล้วผมบอกทุกคลิปเลยแล้วก็ไม่ค่อยมีคนมาซื้อกันเลย
ครับผม อืม เออ เออครับผม
ทั้งที่มัน limited ขนาดนี้
เออ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่ง Movie Dog คุณมอส
อ่า
ช่องนี้เนี่ยจ่ายห้าสิบบาทแล้วเขาได้อะไรบ้าง
จ่ายห้าสิบบาทเนี่ยได้เยอะมากเลยทั้งคุยกับเราบ้างแล้วก็ดูคลิปหลุดคุณมาคุณแจ๊ดบ้าง
คลิปหลุดเลยเหรอ
ใน Discord เนี่ยเขาคุยอะไรกันบ้างคุยเยอะเหลือเกินเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาคุยผมไม่ได้ห้ามเพราะว่าดิสเราเนี่ยมันเปิดกว้างอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตการงานเดือดร้อนนู่นเดือดร้อนนี่มาคุยกันได้
อ่าครับผม ครับ อ่าฮะ ครับผม อืม อ่าครับ
ห้าสิบบาทแม่งคนมาเยอะแล้ว
เออฮะ
ผมว่าผมจะเพิ่มไปสักสองพัน
เขาเรียกว่าคนสมัครคนเดียวเนี่ยคุ้มเลยเออ
เออหลังๆไม่ค่อยจ่ายนะเดี๋ยวผมจะลงดาบนะไอ้พวกที่ไม่จ่ายนะ
อ่า ใช่ ใช่ฮะ
ผมรู้เลยว่าใครไม่จ่าย
ใช่ฮะ
แล้วจะลงดาบให้พอเดี๋ยวผมประจานด้วย
โอ้โห ระวังตัวไอ้สัตว์ อ่าวันนี้ก็ไม่มีฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
อืม
ด่ายับคลิปนี้
ใช่แล้วเขาบอกพี่มึงอะอคติไอ้สัส ไม่มีอะไรเพอ
<laughs> ผมผมย้ำเลยความคิดเห็นส่วนตัว
ไม่มีอะไร perfect สำหรับมึงหรอกมึงมึงไปทำเองไป ฮะ
แล้วหนังหมามันก็ไม่ได้ดีหรอกไอ้เนี่ย
เออใช่ สักแต่ว่าด่าคนอื่นมึงอะ เออมีแน่นอนมีแน่นอน
<laughs> อ่ะ